สวัสดีครับจุนครับวันนี้ผมมาเป็นนักสืบครับ
อ๋อมาเป็นนักสืบ
ใช่แล้ว
โอ้ยแล้ววันนี้เราจะมาหาอะไรครับมาหาเด็กหายเหรอครับ
เปล่าฉันมาตามหายางลบที่หายไปน่ะ
หายังลบเนี่ยนะ
ใช่แล้วยางลบเป็นถุงๆเลยนะของเพื่อนๆเนี่ยที่หายไป
โอ้ยเขาหายไปไหนใครเอาไปครับ
ฉันก็ไม่รู้เหมือนกัน
เราเลยต้องมาสืบใช่ไหมครับเนี่ย
ใช่แล้วและเบาะแสล่าสุดเขาบอกว่าถูกซ่อนอยู่ในคฤหาสน์หลังนี้
โอ้คฤหาสน์เลยเหรอครับเนี่ย
ใช่แล้ว
ที่นี่ใหญ่ขนาดนั้นเหรอครับ
โอเคงั้นเดี๋ยวเราเนี่ยไปตามหาถุงยางลบกันเถอะ
น่าเลยครับอยู่ในนี้หรือเปล่าคุณจุนในไห
ไหน เออลองดูดิ
โอ้
ไหนดูดิ
เจอจริงด้วย
โอ้นี่ไงโอ้ใครกันนะซ่อนยางลบอยู่ในไหปลาร้าเนี่ยโอ้
โอ้ยยางลบของเพื่อนๆถูกขโมยมาซ่อนอยู่ในไหนี้
ดูดิ เฮ้ยตอนแรกถุงยางลบมันยังขาวสะอาดนะพออยู่ในไหปุ๊บดูดิเขียวอีเลยเอ้ย
เหม็นไหมครับเหม็นปลาร้า
เฮ้ยแต่เดี๋ยวก่อนเต่าอี้
ครับ
เฮ้ยทำไมตรงนี้มันมีลูกตาอยู่ตรงนี้ติดกำแพงด้วยอ่ะ
โอ้ยนี่มันโลโก้ในการ์ตูนเรื่องเพื่อนนี่ครับ
เพื่อนเหรอ
ใช่เรื่องเพื่อนอ่ะ
ฉันไม่เคยดูอ่ะ
โอ้ไม่เคยดูเหรอ
ใช่แล้ว
ไปหาดูเลยสนุกครับเรื่องเพื่อน
เอาล่ะและเพื่อนของเราเนี่ยนะทำยางลบหายไปทั้งหมดสามสิบถุง
โอ้สามสิบถุงเลยเหรอครับ
ใช่แล้วเราต้องหานะ
โอ้โห เยอะขนาดนั้นเลย
ใช่
เราเราเราแอบมุบมิบไว้สักถุงได้ไหมครับ
โอ้ยไม่ได้หรอกนะโอ้ยเราจะมุกเป็นอย่างนั้นทำอย่างนั้นได้ยังไงมันเป็นเด็กไม่ดีนะเอาสักห้าหกถุงเลยเซ
อ๋อ อ๋อมุบนิก <laughs> โอ้ยก็โจร
โอ้โห
ไม่ไหวเลย
เอาล่ะเรารีบหาเหอะ
ด้วย
ทีวีเปิดได้เปล่า เปิดไม่ได้ทีวีเอาไว้โชว์
โอ้โหใช่ทีวีเหรอครับเนี่ย
เฮ้ยเดี๋ยวก่อนเตาเอ
อะไรครับ
ข้างหลัง
อะไรครับ
โอ้มีไหปลา โอ้มีถุงยางลบด้วย
มีอะไรครับ โอ้ได้ถุงยางลบ
อ๋อนี่ไงได้สองถุงละเออไหนดูดิ
แล้วในหีบอะครับในหีบในเตียงในหีบ
ไม่มีไปเราไปดูสำสำรวจ
ตู้เสื้อผ้า
ที่อื่นดูดีกว่า ชวบ โอ้ยเดี๋ยวก่อน
นี่ไงถุงเต็มไปหมดเลยคุณจูน
มันไม่ใช่โอ้ยเหมือนมีคน
อ๋อไม่ใช่มีใครมาโค้งเหล้า
อยู่ที่นี่มาก่อนเลยอะอ๋อ
นั่นดิครับ โอ้นี่นี่ไหไห
เฮ้ยตรงนี้ไง นี่ไงนี่ไง
มีไหมครับ
อ่า
โอ้เดี๋ยวก่อนสามสิบถุงเลยเหรอครับหาขี้แตกเลยคุณจูน
เฮ้ยหาหาไปเถอะนาเราทำเพื่อเพื่อนนะนะเรารักเพื่อนเข้าใจเปล่า
โอ้ เราต้องไปช่วยกันหานะครับแยกย้ายโอ้แมปนี้เขาทำออกมาสวยมากเลยคุณจุน
ใช่แล้ว
โอ้ดิมีห้องนั้นห้องนี้เต็มไปหมดเลย
และท่านผู้ชมนะครับ ชอบแมปที่น่ากลัวหลอนหลอนสยองสยองนะครับและไขปริศนานะครับก็ลองมาเล่นแบบนี้ดูกันได้เลยนะคร
ผมเจอแล้ว เจอัเจอในห้องเป็นไหครับ
บ
ช่วยกันหาโอ้ยในห้องครัวเนี่ยคุณจุน
เฮ้ยเดี๋ยวก่อน นี่ห้องอะไรเนี่ย
คุณจุนในห้องครัวสวยมาก
ไหนไหนไหนอะชวบอืด
เนี่ยคุณจุน ทำสวยมากเลย
โอ้ ดูดิโอ้ยมีของกินหรือเปล่า
มีโต๊ะครัว
โอ้ยดูดิโต๊ะครัวนี่ดูสะอาดเอี่ยมเลยอ่ะเหมือนมีคนมาอยู่เลยนะเนี่ย
ตู้เย็น เคาน์เตอร์ครัว ซิงค์ล้างจานโอ้โหสุดยอดสุดยอดสวย
ตู้เย็นเปิดได้เปล่าโอ้โหมีไว้โชว์เท่านั้น
โอ้มีเขียงมีมีดด้วย
วิตรงนี้มี มีรูให้เราเข้าไปอะนะ
เจออะไรไหมครับ
เฮ้ยเดี๋ยวก่อนเต่าเอ๊
ครับ
นี่
อะไรครับ
มีรู
เหรอ
อ๋อ เนี่ยดูดิโอ้ยเต่าเอ๊แกถีบฉันลงมาทำไมเนี่ยโอ้ย
เจออะไรครับ
เฮ้ยเดี๋ยวก่อนที่นี่มันเป็นห้องใต้ดินนะเต่าเอ๊แกลงมาดิ
โอ้ย ดีเหรอครับ
ปลอดภัยปลอดภัยแกลงมาเลย เอาละครับท่านผู้ชมเรา
โอ้ ขาเด้อผัก
เราอะมาที่คฤหาสน์เจอห้องใต้ดินด้วยซ้ายมองขวามองหน้ามองหลัง โอ้มีแต่ขยะ
ผมได้สองถุงแล้ว
มีแต่ขยะทั้งนั้นเลยอะ
จูนมีกี่ถุง
ว้ายว้า
อะไรครับ
ยว้ายนั่นนั่นโอ้หนีแล้วเข้าโอ้ยเจอไหปลาร้าอ๋อเก็บเลยโอ้โอ้ย my god ท่านผู้ชมครับ
อะไรอะครับมันคือตัวอะไรอะครับ
นั่นมันคือนั่นมันคือผีกระสือ
คือ โอ้ย
โอ้ มันมีหัวกับไส้ทิ้งลังไปกินขี้คนโอ้ยแกมีขี้เปล่าโยนขี้ไปให้มันสิ
เดี๋ยวนะครับคุณจุน
อะไร
ของปลอมครับคุณจุนของปลอม
ใช่เหรอแล้วทำไมเลือดฉันลดอ่ะเฮ้ยแกออกมาจากตรงนั้น
อ๋อเปล่าเออเออเออ
นั่นไงฉันบอกแล้วมันไม่ใช่ของปลอมหนีเร็วเข้าโอ้
เออคุณจุน
ยฉันเจอไหปลาร้าอีกโอ้โอ้ยเอาละครับท่านผู้ชมรู้สึกว่าคฤหาสน์หลังนี้มีผีกระสือครับท่านผู้ชมโอ้ยทำไงดีอะเต่าเอ้เราต้องออกจากที่นี่แล้วหลักยางลงยางรถไม่ต้องหาละมั้ง
เกือบตาย โอ้ยทำไงอะครับ
เฮ้ยตรงนี้ก็มีเฮ้ยใครเอามาซ่อนแถวนี้เนี่ย
แล้วเราจะกลับขึ้นไปยังไงอะคุณจูน
เฮ้ยเราต้องขึ้นบันไดตรงนั้นน่ะนะ
โอ้ใช่เหรอครับ
ก็ใช่เดี๋ยวดูก่อนมีทางอื่นอีกหรือเปล่าเออแชวบ
โอ้ยมันขวาง ขวางไม่ให้เราไปอ่ะ
อืด
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยในห้องนี้มีไหอะครับคุณจูน
โอ้จริงด้วยแต่มันเอาเฮ้ย กรงมันหายไปแล้ว แล้วเข้าไปดูดิเฮ้ยมีคนซ่อนถุงยางรถ
ได้กี่อันแล้วครับนี่
ฉันได้มาแปดถุงแล้วอ่ะ
ผมให้ไปอีกสองถุง
แล้ว เป็นสิบถุงเราต้องหาสามสิบถุงอ่ะนะ
โอ้ยแล้วมีตาดาวมีลูกตาเนี่ยเอาไว้ทำอะไรอะครับเนี่ยในมือ
เฮ้ย เออจริงด้วยฉันไม่รู้เหมือนกันเอาไว้ส่องผีหรือเปล่าดูดิ
กดได้ไหมครับ
ไม่รู้เหมือนกันน่ะรู้สึกว่าแมปนี้มันจะคุ้นๆนะเนี่ย
เหรอครับ
ใช่เหมือน The Eye อะ
อ๋อ The Eye
ใช่ แล้ว
The Eye ที่แบบว่าเขินๆใช่ไหมครับเวลาเขินนะครับ
เฮ้ยไม่ใช่
คนอาย
เกมอะเกม Eye อะ The Eye อะเกมผีใช่แล้ว
อายผี ที่หาถุง
ใช่แล้วให้เราหาถุงเอาไว้ตีหัวผีหรือเปล่าลองดูดิ
ถุงยังลบ เออลองไปที่หัวผี
นี่ไงมันอยู่ตรงนี้เตาเอะ อุ้ยมันร้องมันร้องมันไม่ทำอะไรเรานี่ไงจะจะเออจะจะเออจะจะเออเออเออนี่เฮโอ้โอ้ย ไม่เฮ้ยเดี๋ยวฉันตายฉันเลือดเหลือสี่ห้าเองนะเฮ้ยแกเฮ้ยแล้วฉันจะขึ้นไปยังไงอะ
ขึ้นมารีบวิ่งฝ่ามาเลยครับ
เดี๋ยวก่อนอันนี้
ครับ
ใช่มันมีกล่องสุ่มด้วยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเต่าอี้อย่าพึ่งนะเออฉันจะกระโดดแกขึ้นไปสิอึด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 มองไม่เห็นฉัน
ขึ้นมาแล้วครับ
เช้านี้ฉันเป็นคนล่องหนว่ะ โอ้ยแกเห็นฉันด้วยเหรอไอ้เจ้าผีกระสือโอ้ยฉันล่องหนอยู่นะจะบอกให้
ไม่ได้ลองเหรอรีบวิ่งมาเลย
เดี๋ยวเดี๋ยวฉันจะวิ่งโอ้ยเหลือสี่สิบฉันตายแน่เลยวิ่งสุดชีวิ
วิ่งแล้ว
ตโอ้วิ่ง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 โอ้ยรอดรอดฉันรอดป่ะเออเกือบไปแล้วนี่ไงทางออกเราต้องออกจากประตูนี้อ่ะ
เดี๋ยวครับเดี๋ยวมันขึ้นมานะครับคุณจุน
เออรีบวิ่งเหอะเร็วๆตามฉันมา
มันจะแอบตามเรามาหรือเปล่า
มีประตูอยู่สองห้องอะแก อุ้ยห้องนี้มันเป็นห้องแต่งตัวอุ้ยจะเจอแล้ว
เจอแล้วถุงยางลบ
ฉันได้มาอีกแล้วโอ้นี่ไงเป็นสิบสี่ถุงแล้วทำไมคฤหาสน์สวยๆแบบนี้ถึงปล่อยร้างได้ล่ะเนี่ยโอ้ my god ห้องนี้เตาอี้ ห้องเลี้ยงเด็ก นี่ โอ้แปลว่าที่เนี่ยเคยมีเด็กทารกด้วยอะแล้วมันเกิดอะไรขึ้นกับบ้านหลังนี้กันน่ะ
นั่นสิครับถุงหายไปไหนหมด
อุ๊ย
เหลืออีกตั้งสิบห้าถุง อยู่กับผม
ฉันได้มาอีกแล้ว โอ้ดูห้องนี้ดิมีอะไรเปล่าโอ้นี่ไง
นี่ห้องอะไรอะครับอุ้ยคุณจุน
อะไรเหรอ
ผมเจอ
เจออะไร
โอ้เขาทำเขาทำเหมือนมากเลยอะ
โอ้ my god โอ้ my god นี่มันห้องบูชายัญอย่าบอกนะเอาเด็กมาบูชายัญให้กลายเป็นผีกระสือนะ
ใช่ ใช่เหรอครับผมจำได้ในเรื่องอะครับผมจำได้ในเรื่องมันมีการบูชายัญอยู่เหมือนกันแล้วเขาเข้ามาสืบ
โอ้ ใช่ไหม
จำไม่ได้แล้วครับต้อง
และตอนนี้เราก็มาสืบไง
ต้องไปดูคลิปพี่เมย์ใหม่ครับ
อ๋อใช่แล้วเราเคยทำอ่ะนะเกมเนี้ยเนาะ ไปดูดิ
ข้างบนครับมีทางขึ้นครับ
เดี๋ยวดิใจเย็นๆดูทุกซอกทุกมุมดิตรงนั้นน่ะมีไหม
นำเลยคุณจุน ไม่เจอครับ
เอาละเราขึ้นบันไดเฮ้ยนี่ อันนี้มันเป็นห้องค้าป่ะนะเดี๋ยวนะขอฉันดูก่อน
เออ
เออมันไม่มีอะไรฉันได้แล้วมียี่สิบถุง
โอ้ขาดตั้ง เราก็หาทั่วทั้งบ้านแล้วนะครับคุณจูนอีกตั้งสิบถุงนะมันไปไหนอ่ะ
อันนี้มีหรือเปล่าอ่ะ เอตรงนี้ไปได้หรือเปล่าเฮ้อเต่าอี้
คุณจูน อะไรครับ
แกเข้ามาดิ
ไหนอ่ะ
นี่เห็นไหม
อ๋อออกมาตรงหน้าต่าง
เออจริงด้วยเนี่ยเห็นไหม
โอ้สุดยอด
โอ้ยเราโผล่มาข้างนอกอ่ะ เฮ้ยแต่ทำไมข้างนอกที่นี่มันไม่มีคนเลยอ่ะ
โอ้
อุ้ยเราเจอ
เจอ
ถุง เป็นยี่สิบหกแล้ว
โอ้เขาเอาถุงมาทิ้ง
แล้วก็เจออุปกรณ์ด้วยแหละคือสักกระเบือเหรอแล้วก็นี่ช็อกโกแลต
โอ้มีตู้หยอดเหรียญนะครับ
จริงด้วยเราต้องปลดปล่อยผีกระสือ
ไม่ใช่เหรอครับ
ด้วยการฆ่าสังเวย
แล้วคุณจูนเอาเอาเอาตะบองมาจากไหนอะครับ
เออในหีบ
เอาเหรอ
เออ ไปฆ่าผีกระสือกันเถอะเออ
ไหนอะหีบ อ๋อ
เราจะปลดปล่อยวิญญาณความชั่วร้ายของเจ้าผีกระสือ
อย่าตด
ไปเราไปฆ่ากันเถอะ อึดอึดใครก่อนนะแกไปก่อนเต่าอี้
ได้แล้วเดี๋ยวก่อนคุณจุนมีกระบองคุณจุนก็นำสิโธ
โอ้ยแกจะกลัวอะไรล่ะเดี๋ยวกินช็อกโกแลตก่อน
่ เอาช็อกโกแลตมาจากไหนอ่ะผมจะตายแล้วคุณจุน
เดี๋ยวเดี๋ยวนะ
ผมเอา
โป๊เข้าไปโป๊เข้าไปปอกโป๊เข้าไปนี่แหละเอออะโชเออ
น้ำมนต์ฟาดน้ำมนต์ฟาดโอ้อ้า เขาบอกลูกกระตาถ้าขว้างไปที่กำแพงจะมองทะลุได้ครับ
โอ้ my god ท่านผู้ชมครับพอเราใช้ลูกตานะครับในการส่องผีเราก็จะมองเห็น เนี่ยครับว่าผีมันอยู่ตรงไหนครับดูดิ
ใช่แล้ว อ๋อ
โอ้ มองเห็นทะลุปุโป่งเลย เอาล่ะครับตอนนี้เราจะต้องกำจัดผีครับ
เราจะต้องหาก่อนว่าผีอยู่ไหนครับ
ผีมันอยู่ตรงประตูอ่ะ เอาดูสิ เห็นไหมเห็นไหมมองทะลุปุโป่งอุ้ยจะชนกำแพงเออไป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 ฆ่าผีกัน
ไปไหนแล้วอ่ะผี
ทางนี้ทางนี้ นั่นไงเจ้าผีอยู่นั่น
เอาเลยลุย
ลุย
โปกโอ้แรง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 
โอ้ยโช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 หนังสือหนังสือตบผีหัวโยกตบผีหัวโยกอาชา ตบผีตบผีเป็นไงเจอผีตบ
โอ้ยโอ้โหมันโหดมากเลยคุณจุน
ไม่แบบตบผีตบผีตบผีให้หัวโยกเอามาเดะเอามาเดะเออ
นี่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 มันติดบันไดมันติดบันได
ไหนไหนโอ้ยเจ้าต่อเอกแกตีตรงนั้นใช่ไหมเอาสักกระเบือฉันไปดิ
โยนมาโยนมา
นี่ เอาไปเลยเพื่อน
ผมผมเดินไปเก็บ
นั่นไงสักกระเบือ ตีมันตีมันเลยเพื่อนไหน
นี่โอ้โหสุดยอดสุดยอด
ฉันอยากเห็น
นี่นี่ตีฟรี
โอ้ตีมันเลยเพื่อนตีมันเลยตีมันเลย
คุณจุนอย่าบังนี่
นี่แน่ฉันช่วยตีฉันช่วยตีนี่แน่
นั่นแหละนั่นแหละตีฟรีตีฟรี
นี่แน่เฮ้ย
โอ้ยเริ่มไม่ฟรีแล้ว
นี่แน่
อ้าว
เฮ้ยมันตายแล้วเต่าอี้ เฮ้ เต่าอี้มันตายแล้ว
โอ้ย
เออเต่าอี้ฉันได้แล้วนี่ถุงยางลบครบแล้ว
โอ้ครบแล้วล่ะครับ
โอ้ เออเอาไปจากที่นี่กันอึดอึดเอาเฮ้ยเดี๋ยวก่อนเฮ้ย
ทำไงอ่ะ ต้องต้องคาบกุญแจ
เออจริงด้วยเราต้องขับกุญแจไหนที่ขับที่ขับโอ้อยู่ตรงนี้นี่เอง
คาบกุญแจครับ
เอาล่ะโอ้ฉันได้แล้วกุญแจ
โอ้ได้สุด
นี่ไง เราจะออกไปจากที่นี่กันอะไรเหรอ
เดี๋ยว เรามาหาถุงยางลบไปคืนเพื่อนแล้วเราเอาไปค้ากุญแจครับคุณจุน
เฮ้ยฉันได้มาถุงนึงไม่เป็นไร
อ๋อยังเหลืออีกถุงไปไปไปเร็ว
งั้นไปเล
ไปเลย
ยอันนี้คือประสบการณ์ใหม่ของเราครับออกไปจากที่นี่กัน
โอ้ไปกันครับ
ยูฮูเอาเฮ้ยเดี๋ยวกันอ่ะเต่าอี้
ครับ
แล้วผมไปที่ไหนเนี่ย
สวัสดีครับ
โอ้ my god ต้องเดินมาทางนี้ต้องเดินมาทางนี้
ใช่ทางออกอะครับ
ฉันก็ไม่รู้ เออมาทางนี้มาทางนี้ ฮะเดี๋ยวก่อนเตาเอ
เดี๋ยวก่อน
เฮ้ยทำไมเรามาโผล่ที่นี่ล่ะ
สวัสดีครับหรือมันเป็นความฝันครับคุณจุน
เฮ้ยมันจะเป็นความฝันได้ยังไงนี่ไม่ใช่บ้านฉัน เอาไงอะ
อ๋อเราวาร์ปกลับมาบ้านครับเราฝันไป
โอ้ my god โอ้ my god ไม่รู้เฮ้ยเอาไงดีอะตอนนี้เราอยู่ที่ไหนก็ไม่รู้ครับท่านผู้ชมโอ้ โอ้ โอ้ไม่เราถูกขังอยู่ที่ไหนก็ไม่รู้
โอ้ยเราถูกมาขังที่ไหนก็ไม่รู้ครับ
นี่
ไม่มีทางออก
ไม่มีทางออกหรอเตาอี้
เราถูกขังอยู่ในความฝันของเจ้าผีดีไอ
โอ้ไม่
ขอบคุณสมาชิก วี ไอ พี ที่ช่วยสนับสนุนช่องด้วยนะคะ และอย่าลืมกดแชร์ กดไลค์ กดติดตาม เป็นกำลังใจให้พวกเราทำตอนใหม่ๆออกมาด้วยนะคะ